เกมแม่งแบบ โห Roblox แม่งพัฒนามากอะไอช่วงนั้นที่พี่เล่นมันไม่มีอะไรอย่างงี้เลยนะเว้ยเฮ้ย อยู่ไหนอะ เฮ้ยคิดอะไรเนี่ยอย่ามาอย่ามาใกล้กู เฮียเอ้ยมันถอยหลังเดิน
อะไรพี่
เอ้ย เชี่ยแม่งหลอนว่ะเฮ้ยตัวดำๆไอตัวดำๆ ทำยังไงอะ
พี่ ตัวดำๆมันไม่ทำอะไรพี่แต่มันแค่แบบคล้ายๆมาอยู่ข้างพี่อ่ะพี่
ทำยังไง ทำยังไง อะไร อะไรนะมันจะทำไมพี่นะ เชี่ยเอ้ย
มันคือ มันจะไม่ทำอะไรพี่แบบคล้ายๆแบบโผล่มาแล้วก็หนีอ่ะเวลาพี่จะหันหลังมันก็ทำแบบอยู่นิ่งๆเราเดินไปใช่ไหมมันก็จะเดินตามเราเออเพื่อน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 มึงถอยทำไมเพื่อน
อ๋อมันตามเพื่อนอยู่มันไม่ได้ตามพี่นี่หว่า
เพื่อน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 มึงถอยทำไม
แล้วเพื่อนแม่งก็ลากมาหาพี่
เพื่อนถอย เฮ้ยพี่พี่ต้องวิ่งหนีนะพี่ถ้าเพื่อนลากมา
อุ้ยเชี่ย หายไปแล้วหายไปแล้ว มันหายไปแล้วอะ
พี่ต้องเดินต่อไปพี่
จะอ้วกแล้วตอนเนี้ยสายไปสายมาพี่จะอ้วกแล้วอะ
เสียงเพลงว่า
ห้องมันสว่างขึ้น อุ้ย เบื่อ Roblox ว่ะแม่ง
อุ้ย ใช่
บ้านพี่ไหนวะ
ใช่ อืม มันเป็นเขาวงกตพี่เราไม่มีโอกาสจะเจอกันได้หายากมาก
แล้วมันไม่มี minimap ให้หน่อยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรดำๆวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดำๆมันจะตะโกนร้องเสียงดังๆให้เรากลัวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ของผมน่าจะด่านะพี่
forward อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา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  ยังไง ทำไมเราไม่เล่นแบบเกมยิงปืนหรืออะไรอย่างงี้วะ
พี่เครื่องผมมันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่
เฮ้ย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 
อะไรพี่
เชี่ยเมื่อกี้มันผ่าน What the fuck
ตัวอะไรเหรอเพื่อนเหรอเพื่อนผีอะนะพี่
ตัวดำๆอะ แล้วคือตอนนี้อยู่คนเดียว เฮ้ยเฮ้ย What the fuck เราจะเล่นเฮ้ยโอ้
ทำไมเขา
เหี้ย เหี้ย จิตใจทำด้วยอะไรวะ
เกมดีพี่เกมดี
โอ้อุ้ยเฮีย
เขาหาพี่คิงผม
มันไม่ได้มีตัวเดียวเหรอ หุย
เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะพี่มันได้ยินอะ เด็กแว้นเยอะ
อะไรอ่ะทำไมอ่ะโอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเหมือนได้ยิน
ก็คือเราเข้าหาไม่ได้ทำไมเราไม่บอกพี่
โทรหามันได้พี่
เราคือเมื่อกี้พี่เข้าไปหามันแล้วมันก็แดกพี่เขาแล้ว
แล้วพี่ก็เกิดใหม่เลยใช่ไหมพี่
เออ
อ๋อ
เฮ้ยโอ้
ใครๆมันจะแดกร่างพี่อะพี่เอา
โย
พี่เป็นอะไร
เหี้ย ให้กูได้เล่นบ้างดิ โอ้ กูขอโทษกูไม่เล่นแล้วกูอยู่ตรงนี้ กูไม่เอาแล้ว เฮ้ยกูไม่เล่นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เกมดีพี่เกมดี
พี่อะไรวะเนี่ย คือแม่งไม่มีแก่นสารในการเล่นเลยอะคือมันเล่นเพื่ออะไรยังไม่รู้เลยอะคือจะทำยังไงพี่ถึงจะชนะมันก็ไม่มีอะไรบอกพี่เลยอะ
อุ้ยผี มันไม่มีโอกาสชนะพี่คล้ายๆเราเป็นแบบเราไม่มีวันสิ้นสุดอะ
อ่ะพี่จะรอตรงเนี้ยพี่จะยืนตรงเนี้ย ดูดิมันจะมีใครมาเจอพี่ไหม
คือพี่เพื่อนผมมาโดนในดำตามอยู่
พี่ไม่เล่น พี่จะอยู่เฉยๆ
พี่งงไง
พี่ไม่กลัวผีนะเว้ย แต่เกมผีพี่ว่าพี่ไม่รอดเฮียอะไรวะเนี่ยเห็นเลยอูโอ้โห โอ้โห โอ้
เป็นไงล่ะพี่เป็นไงล่ะไม่กลัวผี
ทำไมเราไม่ออกเกมแล้วเราไปเล่นเกมตกปลาหรือไปเล่นไอ้มิฟซิตี้ไหมไปแต่งตัวไปอะไรอย่างเงี้ย เราแบบเล่นอะไรวะ